พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
เจ้ายังมีพลังกันอยู่หรือเปล่า
แม่
ใครมีพลัง ใครมีพลัง ชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา พวกเจ้าคือนักสู้ใช่ไหม
ใช่
พวกเจ้าจะไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ใช่ไหม
ใช่
พวกเจ้าจะไม่ยอมต่อวิกฤตใช่ไหม
ใช่
เพราะอะไร เพราะเราคือนักสู้ใช่ไหม อ้าวตบมือให้กับตัวเองหน่อย วันนี้ถือว่าเป็นวันที่มันยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับพวกเราเพราะอะไรรู้ไหมครับตลอดระยะเวลา2 ปีเนี่ยพวกเราเจอวิกฤตเข้ามาหนักหนามากๆใช่ไหม
ใช่
ใครเจอวิกฤตที่โดนซัดจนนัวเนียไปหมดเลยมีใครบ้างที่รู้สึกว่าชีวิตมันโดนวิกฤตเยอะมากในช่วง2 ปียกมือขึ้นมาหน่อย แล้วยังไหวอยู่ไหม
ไหว
ไหวอยู่ไหม
ไหว
พร้อมที่จะสู้ไหม
พร้อม
วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ ปลุกพลังให้กับพวกเราได้เยอะมากๆเพราะพลังเนี่ยมันเป็นตัวเชื่อมไปสู่ความสำเร็จวันนี้เนี่ยถ้าใครไม่เจอวิกฤตคนนั้นไม่ใช่คนแล้วพี่น้อง
ใช่
แต่วันนี้ อยากจะถามพวกเราสักหนึ่งคำนะ พอมันเกิดวิกฤตเนี่ย เราจะตายไปกับวิกฤตหรือเราจะเกิดเพราะวิกฤต
เราจะเกิดเพราะวิกฤต
เราจะตายไปกับวิกฤตหรือเราจะเกิดใหม่จากวิกฤต
เกิดใหม่จากวิกฤต
ใครเกิดใหม่เสีย
ใช่
เสีย
ใช่
เสีย
ใช่
เอาให้ไปเพื่อนๆว่าฉันจะเกิดใหม่กับวิกฤตฉันจะเป็นไดมอนด์
จะเกิดใหม่กับวิกฤต
โอเคครับ วันนี้ในช่วงของผมนะครับเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส จริงๆเนี่ยนะครับ คำว่าวิกฤตเนี่ย มันไว้ใช้สำหรับคนที่อ่อนแอและคนที่ขี้แพ้เว้ย
โอ้ย
มันไม่ใช่พวกเราในห้องนี้เว้ย
โอ้ย
เพราะมันจะมากี่วิกฤตพวกเราเชื่อมั่นใช่ไหมว่าเราจะผ่านมันได้
ได้
ใครเชื่อมั่นยกมือหน่อย ยกมือหน่อย ไอ้ไปกับเพื่อนอีกครั้งว่าฉันจะผ่านมันได้ ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก มีพลังกันยังมีพลังกันยัง ก่อนจะกินข้าวเรามาย่อยของเก่าให้หมดก่อน ใช้พลังเยอะๆใช้พ ลังเยอะๆเพราะวันนี้ในวิกฤตเนี่ยมันซ่อนโอกาสที่ดีไว้เสมอ ไม่ว่าเพื่อนๆจะผ่านวิกฤตในเรื่องของ แปลออกไหม
ไม่ค่ะ
เพราะวันนี้ไม่ว่าจะ ในเรื่องของงานวิกฤตจากการงานก็ดีนะ ในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของความเชื่อในเรื่องของเงินนะครับในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความโชคดี แต่วิกฤต มันก็ ปิดประตูบานหนึ่งแต่มันก็เปิดประตูอีกบานหนึ่ง
ใช่
วันนี้นะครับผมเองก่อนจะเจอ successmore ผมก็มีวิกฤตในชีวิตเยอะมากๆแต่วิกฤตของผมเนี่ย ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยเล่าใคร เพราะคนไม่ชอบฟังเรื่องเศร้า ชีวิตเราก็เศร้าอยู่แล้วยังจะเอาเรื่องเศร้าๆไหมพวกเราฟังอีกพวกเราชอบไหม
ชอบแต่อยากฟัง
วันต่อไปพวกเราต้องมีแต่เรื่องที่ตื่นเต้นที่ไปส่งต่อคนอื่นใช่ไหม
ใช่
เราจงเป็นคนแบบนั้นแล้วเราจะเป็นแรงดึงดูดของความสำเร็จ วันวิกฤตนี้นะครับ ผมเองก่อนทำธุรกิจ successmore นะชีวิตแย่มาก แต่เหมือนสวรรค์ประทาน เหมือนสวรรค์ประทานมาเจอบริษัท successmore ความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้น
เสียงไม่ไหวแล้วเสียง
ความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้นได้ฟังแนวคิดของท่านประธานคุณหมอสิทวี
เสียงเหมือนกระเทยแล้วนะนี่
ได้ฟังแนวคิดของ CEO นพกิจนะครับอุ้ยบริษัทแบบนี้น่าผมน่าจะเจอตั้งแต่ตอนอายุ20เสียดายมาเจอตอนอายุ30ปลายๆเสียเวลาชีวิตไปเยอะมากเลย ใครเจอบริษัท successmore เป็นครั้งแรกของชีวิตยกมือหน่อย โอ้เยอะมากเลย คุณคือคนที่โชคดีที่สุดเว้ย ถ้าเอาคำว่าโชคดีไปให้พวกเราเนี่ยผมอยากจะให้คน100 ล้านเลยนะโชคดีที่เจอ successmore เนี่ย นะครับ ขนาดนั้นเลยนะ เพราะวิกฤตที่เราเจอไม่ว่าจะเกิดจากไหนก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ ซึ่งตอนนี้อย่าว่าแต่บริษัทยักษ์ใหญ่เลยนะ บริษัทที่นะครับอยู่มาเป็นร้อยร้อยปีเจอโควิดทีหนึ่งเป็นไงล้มทั้งยืนมีไหม
นี่
แล้วมีเยอะไหม
เยอะ
แม้แต่สายการบินบริษัทที่เป็นยักษ์ใหญ่ มีอายุอานามมาเป็นร้อยปีเจอโควิดปรับตัวไม่ทันเป็นไงครับล้ม เพราะฉะนั้นพวกเรา วันนี้ที่พวกเราเจอวิกฤตในชีวิตอยู่เนี่ย ให้มองว่าตัวกูโชคดีไว้ที่เราไม่มีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านแล้วเราล้มตอนนี้ แต่ถ้าเรามีธุรกิจเป็นหมื่นล้านแล้วเราเจอวิกฤตแบบนี้เราล้มกับตอนนี้ที่พวกเรานั่งอยู่ คนที่มีทรัพย์สินเป็นหมื่นล้านแล้วล้มกับพวกเราตอนนี้เนี่ยใครโชคดีกว่า
เรา
ใครคิดว่าตัวเราโชคดีกว่าจิ้มที่หน้าอกฉันคือคนโชคดีเว้ย
ฉันคือคนโชคดีเว้ย
ที่มันยังไม่ตายจากวิกฤต
ที่มันยังไม่ตายจากวิกฤต
แต่มันจะเกิดจากวิกฤตครั้งนี้แหละ
แต่มันจะเกิดจากวิกฤตครั้งนี้แหละ
เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
Success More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 
ไอ้ไฟกับเพื่อน Yes I can
Yes I can. Yes I can.
เรามาดูนะ นอกจากวิกฤตนะครับพอเกิดความเครียดคนเราเนี่ยจะเกิดความเครียดไม่กี่เรื่องนะ สาเหตุที่ทำให้เกิดความเครียดอันดับหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับเงินไม่มี เงินไม่มีเกิดความเครียดอันดับหนึ่งเลยเศรษฐกิจไม่ดีเงินก็ไม่มี แต่วันนี้เนี่ยนะครับ ผมมั่นใจว่าหลายคนในห้องนี้เนี่ย ยังเกิดวิกฤตในเรื่องของการเงินอยู่ แต่ที่ผมเชื่อมั่นสุดๆว่าไม่ว่าวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตการเงินเนี่ยมันจะมากระทบเราขนาดไหนนะแล้วมันจะส่งผลกับเราขนาดไหนรู้ไหมครับ แต่ถ้าใจเราไม่เกิดวิกฤตพวกเรารอด
อืม
ถ้าใจเรามันไม่เกิดวิกฤต พวกเรารอด วันนี้เนี่ย ตบมือให้กับทุกท่านที่อยู่ในห้องนี้หน่อยเพราะคุณได้นำใจที่มันแข็งแรงมานั่งในห้องนี้แล้วคุณพร้อมจะฝ่าฟันวิกฤตนี้เพื่อไปความสำเร็จในระดับไดมอนด์ในครั้งหน้าได้ทุกคนแน่นอน ต่อมานะ ในเรื่องสุขภาพในเรื่องอาชีพในเรื่องความเครียดเพราะฉะนั้น ไม่ว่าวิกฤตมันจะหนักสักเท่าไหร่ ไม่ว่าวิกฤตมันจะหนักสักเท่าไหร่ แค่คุณเปิดใจ เปิดใจทำตัวเบาๆสบายๆเปิดประตูอีกบานหนึ่งเห็นหรือยัง
เห็น
ประตูบานนี้ชื่อว่าอะไร
Success More
Success มาเว้ย
Success More เว้ย
เมื่อคุณเปิดประตูบานนี้ออกมา ประตูวิกฤตได้ถูกปิดสนิทแต่ประตูบานใหม่เปิดมาที่ชื่อว่า Success More สิ่งที่คุณจะได้หลังจากนี้จากวิกฤต การดูแลสุขภาพสำคัญไหมครับ
สำคัญ
และบริษัทเรายอดเยี่ยมไหมครับเรื่องผลิตภัณฑ์
ยอดเยี่ยม
ทุกท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์อย่าง 100% ถูกไหมครับ
ใช่
ขวัญมั่นใจในเรื่องของผลิตภัณฑ์ไหมครับ
มั่นใจ
ขวัญสิ่งที่ได้แน่ๆก็ในเรื่องสุขภาพ เพราะวันนี้จะมีประโยชน์อะไรถ้ามีเงินเป็นร้อยล้านแต่นอนป่วย
อืม
แต่วันนี้ทุกคำตอบของปัญหาสุขภาพ successmore ช่วยได้ปรบมือให้กับคุณหมอและก็ CEO นพกิจหน่อย ต่อมา ในเรื่องของ รายได้ ผมมั่นใจว่าพวกเราหลายคนนะครับวันนี้เนี่ย จากข้างหลังนะหลายคนกว่าจะมางานได้ไม่ได้เป็นเรื่องธรรมดาบางคนเดินทางไม่ว่าจะสปป.ลาวนะครับ สบายดีสปป.ลาว จุมเรียบซัวคัมโบเดีย มิงกะลาวาเมียนมา นีฮาวมาเลเซีย and สิงคโปร์ เพราะฉะนั้นวันนี้กว่าพวกเราจะมาเจอกันแบบนี้คิดว่าง่ายหรือยาก
ยาก
ยากแต่วันนี้ทำไมเรายังพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ เพราะ วันนี้สิ่งที่ยืนยันชัดเจนมากๆนี่คือคลื่นลูกที่สองที่ successmore กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ อนาคตที่ผมเห็นภาพฝันของผมนะเราจะเป็นบริษัทหมื่นล้าน นี่คือผมยังเชื่อเสมอว่าบริษัทอย่างเราเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนทำไมจะเป็นหมื่นล้านไม่ได้ต่อปีวะ
เออ
บริษัทดีขนาดนี้ ทั้งปีทั้งชาติกว่าจะได้เจอปีที่แล้วไม่ใช่ทั้งปีทั้งชาติกว่าจะได้เจอชาติที่แล้วผมอยากรู้พวกเราทำบุญด้วยอะไรกัน เพราะฉะนั้นเมื่อประตูบานหนึ่งปิดประตูอีกบานเปิดสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพการเงินท่องเที่ยวนะครับและที่ผมชอบมากๆในเรื่องของมีโอกาสเติบโตในเรื่องของการลงทุน เพราะเราเป็นบริษัทมหาชนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเราเติบโตหลายมิติมากๆเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่เป็นคนใหม่ ที่คุณเข้างานครั้งนี้ครั้งแรกแล้วคุณต้องการยกระดับความเชื่อว่าเมื่อเราเจอบริษัทที่ใช่แบบนี้ ทำไมฉันจะมายืนบนนี้ไม่ได้เหมือนที่ไดมอนด์แจ็คกี้พูดเมื่อเช้ามางานครั้งแรกนั่งแถวหลังแต่ข้างหน้า ต้องตั้งเป้าหมายว่าฉันต้องมานั่งแถวหน้าในตำแหน่ง Diamond and up ก็คือพวกเราเดี๋ยวข้างหน้าผมจะบอกคุณหมอกับคุณนพว่าไอ้เพิ่มตำแหน่งนะครับเก้าอี้ Diamond and up เนี่ยไว้สัก500ที่นั่งใครอาสาบ้างยกมือหน่อย มันต้องแบบนี้เว้ย
เฮ้ย
พูดได้แป๊บเดียวหมดเวลา EP 2 นะครับ SLA Plus มันกว่านี้ วันนี้นะครับ คิดให้ไวทำให้ไววิกฤตมา อย่าเป็นคนที่เจอปัญหาแล้วหน่อมแนม อย่าเป็นคนเจอปัญหาแล้วก็เรียกว่าอ่อนแอมันไม่ใช่พวกเรา วันนี้ SCM คือเครื่องมือคือคำตอบคือโอกาสเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เร็วพัฒนาตัวเองให้เร็ว อย่าใครเจอหน้าแล้วไม่อยากเจอพี่คนนี้พลังตก อย่าให้ใครเจอเราแล้วเกิดอารมณ์แบบนี้ อยากให้ใครเจอเราแล้วพี่โชคดีเลยวันนี้เจอคุณสมพลได้พลังโคตรๆอยากได้ไหมคำพูดแบบนี้
อยากได้
มันต้องแบบนี้ นี่คือนิสัยของคน SCM เปลี่ยนตัวเองให้เร็วคิดเครื่องมือนะครับรองรับทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์นะครับทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กสำคัญมากทำคนเดียวเนี่ยมันไปได้ไม่ไกลแน่นอน เพราะฉะนั้นวันนี้โฟกัสจดจ่อทุกสิ่งที่ได้ฟังวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในระบบหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณไม่ลงมือทำเท่ากับศูนย์ การเรียนรู้ที่ดีที่สุดคือการเรียนรู้ผ่านการลงมือทำนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นนะครับผมชอบธีมในงาน The Success นะครับ อยู่ครั้งหนึ่ง อันนี้ผมขอซื้อลิขสิทธิ์จาก CEO นบเลยนะผมโพสต์บ่อยมาก Winning the Game of Life เนี่ยคำนี้มันทรงพลังมาก ผมจะมีคำนี้ติดไว้ในโทรศัพท์ผมติดไว้ที่หัวนอน มันเป็นคำที่ผมโน้ตแล้วผมให้ไฮไลท์5ดาว Winning the Game Winning the Game of Life มันได้พลัง มันได้พลัง แล้วที่สำคัญไม่เคยยอมแพ้ เพราะวันนี้นะครับ ไม่ว่าวิกฤตจะมาขนาดไหนผลลัพธ์ถ้าเรายืนหยัดมุ่งมั่นทุ่มเท คุณก็จะมี บ้านสวยๆแบบนี้ อันนี้คอนโดใหม่ของผมนะครับ15 ล้าน เพราะอะไรรู้ไหมครับเงินมันลอยอยู่ในอากาศ อยากได้เท่าไหร่สั่งสมองอยากได้100 ล้านพันล้านเดี๋ยวมันก็มา คิดเล็กเสียเวลา คิดช้าก็ไม่มีประโยชน์ คิดทั้งทีคิดให้ไกลและไปให้ไว เพราะพวกเจ้าคือไดมอนด์ ได้รถนะครับได้รถอันนี้ผมหมดเวลาแล้วนะครับ ได้ไปเที่ยว มีคอนโดให้เขาเช่าหลายห้อง มีที่ดินหลายสิบไร่หลายร้อยไร่ จากวิกฤต ที่พวกเราเจอไม่ต่างอะไรจากผม แต่วันนี้ ถ้าคุณเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ คุณคือคนใหม่ เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้อยากจะบอกพวกเราว่า เราสามารถปฏิเสธโอกาสที่เข้ามาในชีวิตได้ แต่เราไม่สามารถปฏิเสธวิกฤตที่เข้ามาในชีวิตได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะครับ ในเมื่อเราไม่สามารถปฏิเสธวิกฤตในชีวิตได้ จงเปลี่ยนให้มันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้น stand up please stand up please พูดพร้อมกัน พูดพร้อมกัน Fighting 3 ครั้งแล้วก็ yes I can yes I can yes I can แล้วก็เย่ดังๆ สนั่นหวั่นไหวจนให้เจ้าหน้าที่ตึกมาดูเลยว่าเสียงสั่นมันมาจากไหน อ้าว one two three fighting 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 yes I can yes I can yes I can เย้ สวัสดีครั